สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆใน YouTube ทั้งหลายนะคะ แล้วก็พี่น้องคนไทยทั่วโลกเนาะ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แขกจะมานั่งคุยเรื่อง หัวข้อเรื่องว่า ก็ทุกคนก็รู้แล้วล่ะเนาะว่าประเทศอิตาลีในตอนนี้โรคระบาดหนักเนาะไวรัสโคโรนาอะไรระบาดหนัก ทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ แต่ทีนี้เราก็จะไม่พูดอะไรมากเนาะไม่พูดไปถึงหัวข้อต้องทำให้ตระหนกตกใจกันมากนะคะ ถามว่า คนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลีนี้มีความเป็นอยู่กันยังไงนะตอนนี้และเนาะเพื่อนๆทางเมืองไทยก็โทรมาถามไถ่กันอะไรกันก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะว่า เมืองที่ระบาดหนักของประเทศอิตาลีก็คือทางภาคเหนือนะคะ แต่ส่วนตัวแขกเองแขกอยู่ทางภาคใต้นะคะ อยู่ทางภาคใต้เนาะก็ยังไม่มีอะไรที่รุนแรงมากเนาะระบาดหนักก็คือไปอยู่ทางภาคเหนือ ถ้าถามว่าพี่น้องคนไทยเนาะผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับชาวอิตาเลียนอยู่ทางนู้น ความเป็นอยู่ยังไง แขกก็มีได้โทรคุยกับน้องๆคนไทยที่อยู่ที่นั่นนะคะ น้องๆก็บอกว่า หนักมากเนาะหนักมาก แล้วเราก็ถามเป็นห่วงเป็นใยเขาเรื่องอาหารการกินเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเนาะเขาก็บอกว่า ตอนนี้ของก็ทุกคนก็เหมือนกับแย่งกันซื้อของกักตุนนะคะแต่ประเทศอิตาลีเขาก็ มีสั่งปิดประเทศไปแล้วนะคะ สั่งปิดประเทศไปห้ามคนนอกเข้า ห้ามคนในออกนะคะ ก็คือห้ามเข้าห้ามออกนะคะ ก็คือปิดประเทศไป โรงเรียนในประเทศอิตาลีตอนนี้ก็ปิดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ปิดมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะนะคะ เด็กๆก็อยู่บ้านกัน ถ้าถามว่าแล้วอยู่กินกันยังไงอะไรยังไง แต่สำหรับคนที่อยู่ทางภาคเหนือที่มีโรคระบาดหนักๆเนาะเขาก็มีการตุนอาหาร แต่สิ่งที่ขาดแคลนที่สุดตอนนี้ก็คือไอ้แมสนี่ค่ะ แมสปิดปากปิดจมูกนี่แหละค่ะนะตอนนี้หาซื้อไม่ได้นะคะ ในประเทศอิตาลีไม่มีขายนะคะแมสปิดปากหาซื้อไม่ได้ ก็คือต้องทำกันเองนะคะ คือต้องทำกันเองเนาะส่วนตัวแขกเองคือก็โชคดีมีน้องสะใภ้ของสามีเขาทำให้นะคะ ก็ต้องไปหาซื้อไอ้ผ้าเขาเรียก เหมือนเป็นพวกผ้าเนาะที่เอามาทำอะไรอย่างนี้แล้วก็เย็บใส่หนังยางยืดๆอย่างนี้นะเพราะว่ามันไปหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ หาซื้อไม่ได้ เนาะขนาดอยู่ทางใต้นะก็ยังหาซื้อไม่ได้ ไอที่ไวรัสที่ระบาดหนักก็คือทางเหนือนะคะทางเหนือแต่ตอนนี้ถามว่ายอดคนติดน่ะเยอะไหมก็เยอะเนาะพี่น้องคนไทยก็รู้กันทั่วโลกทั่วประเทศแล้วเนาะว่าอิตาลีตอนนี้ระบาดหนักกว่าประเทศอื่นๆนะคะ ก็ไม่อยากให้พี่น้องคนไทยเนาะแบบว่า เป็นห่วงเป็นใยเนาะก็พยายามที่จะมาอัปเดตให้ฟังนะแม้กระทั่งลูกเต้าแม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็โทรมาถามกันอะไรกันก็อยากให้ทุกคน อยู่อย่างมีสติเนาะอยู่อย่างมีสติอาหารการกินน้ำท่าอะไรก็ต้องซื้อตุนซื้อเตรียมไว้นะคะตัวแขกเองวันเสาร์นี้แขกก็จะลงไปซื้อของกักตุนเตรียมไว้เหมือนกันนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะระบาดหนักขึ้นไปทุกวันนะคะก็จะลงไปซื้ออาหารมาเตรียมไว้กักตุนไว้เหมือนกันนะคะเรื่องน้ำดื่มเรื่องอะไรก็ต้องซื้อกักตุนกันไว้แล้วถามว่าทางรัฐบาลของประเทศอิตาลีเนี่ยเขามีคำสั่งอะไรมั่งก็คือสั่งปิดประเทศนั่นแหละเนาะณตอนนี้นะแขกจะพูดถึงจุดเมืองที่แขกอยู่นี้นะคะแขกก็ยังไม่รู้ว่าเมืองอื่นน่ะเขาเป็นแบบนี้ไหมแล้วก็เราจะไม่ไปก้าวก่ายของเมืองอื่นนะคะนะเราก็ยังไม่รู้แต่กับเมืองอื่นเราก็มีโทรคุยกับพวกน้องๆคนไทยว่าเป็นยังไงกันอะไรกันอย่างนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะเนาะพี่น้องคนไทยก็เป็นห่วงคนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลีเหมือนกันทุกคนนะคะก็อยากจะบอกว่า ทุกคนก็ต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะอยู่แต่ในบ้านไม่ควรจะออกนอกบ้านนะคะไม่ควรจะออกนอกบ้านจะออกนอกบ้านนะก็ต้องใส่แมสปิดปากเข้าบ้านก็ต้องล้างไม้ล้างมือให้สะอาดอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะก็ป้องกันได้ประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนตระหนกตกใจกันให้มากนะคะเราต้องตั้งสติเนาะต้องตั้งสติ คือทางนี้เขาก็ควบคุมดูแลกันอยู่อะไรอยู่นะคะแต่ทีนี้แขกจะมาพูดถึงจุดในเมืองที่แขกอยู่นี้เป็นยังไงณตอนนี้เนาะณตอนนี้ เขาก็โรงเรียนก็ปิดหมดอะไรก็ปิดหมดแต่ร้านขายของร้านขายของกินขายของอะไรพวกนี้ไม่ให้ปิดนะคะไม่ให้ปิดพวกบาร์พวกขายกาแฟหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยต้องปิดหมดแต่พวกที่เปิดร้านขายของกินพวกขายหมูขายเนื้อขายอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ปิดร้านขายยาไม่ให้ปิดนะคะอันนี้คือไม่ให้ปิดสองอย่างนี้คือหลักเลยไม่ให้ปิดร้านขายยาไม่ให้ปิดร้านขายของไม่ให้ปิดนะคะร้านขายของกินไม่ให้ปิดแต่ถึงเขาไม่ให้ปิดพวกเราก็ควรจะซื้อตระเตรียมไว้เพราะทุกคนก็เหมือนเป็นกระต่ายตื่นตูมทุกคนก็เหมือนคนนู้นก็จะซื้อตุนคนนี้ก็จะซื้อตุนของมันก็จะต้องมีขาดตลาดขาดร้านมั่งอะไรมั่งก็เตรียมกันไว้นะคะส่วนเมืองที่แขกอยู่นะตอนนี้ถ้าหากว่าใครจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็ต้องใส่แมสปิดปากนะคะใส่แมสปิดปากปิดปากปิดจมูกนะคะนะใส่แมสปิดปากปิดจมูกนะแล้วก็ปกติและขนบธรรมเนียมของคนยุโรปนะเวลาทักทายกันเขาก็จะเอาแก้มไปชนกันจับมือกันณตอนนี้เขาก็สั่งห้ามนะคะสั่งห้ามเข้าใกล้กันอะไรกันไม่ให้ทักทายกันด้วยการจับมือไม่ให้ทักทายกันด้วยการเอาแก้มไปติดกันหรืออะไรกันนะคะต้องอยู่ห่างกันถ้าหากว่าใครอยู่ใกล้กันก็ควรจะมีแมสปิดปากนะแล้วถ้าหากว่าใครจำเป็นที่จะออกไปข้างนอกนะก็ต้องมีบัตรนะคะตอนนี้จะต้องพกบัตรอย่างนี้ติดตัวกันนะคะจะต้องมีบัตรอย่างนี้เขียนพร้อมกับบัตรประชาชนของประเทศ อิตาลีนะคะต้องมีหนังสือเอกสารอันนี้จากทางอำเภอนะคะติดตัวตลอดไม่ว่าจะขับรถไม่ว่าจะไปไหนนะไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะขับรถคือขอให้คุณออกข้างนอกคุณจะต้องมีหนังสือเอกสารตัวนี้ติดตัวไปตลอดนะคะแต่แขกก็ยังไม่รู้ว่าเมืองอื่นเขาห้ามอย่างนี้ไหมแขกก็พูดถึงจุดในเมืองที่แขกอยู่นะต้องมีเอกสารตัวนี้ติดตัวตลอดเพราะถ้าหากว่าคุณไม่มีเอกสารตัวนี้กับบัตรประชาชนติดตัวตลอดคุณไปเดินตามถนน ตอนนี้เขาก็สั่งให้ตำรวจเนี่ยเหมือนกับกวดขันนะคะต้องถามว่าทำไมถึงออกไปไหนเดินไปไหนขับรถไปไหนอยู่ที่ไหนเขาต้องถามนะคะถ้าหากว่าโดนเรียกโดนอะไรนะเขาจะต้องตรวจบัตรตัวนี้แล้วก็บัตรประชาชนนะคะใครอยู่เมืองไหนอยู่ตรงไหนก็ต้องกลับไปอยู่ตรงนั้นนะคะคือไม่ใช่ว่า resident มิลานแต่ทำไมมาอยู่เนเปิลอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็คือต้องกลับไปอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ให้อยู่ข้ามเมืองนะก็ต้องมีบัตรตัวนี้นะคะมีบัตรตัวนี้เวลาตำรวจเรียกถ้าหากว่าคุณไม่มีบัตรตัวนี้แล้วก็บัตรประชาชนก็จะโดนจับนะคะต้องเดินทางไม่ว่าจะไปซื้อของกินไม่ว่าจะไปอะไรแต่ถ้าหากว่าใครโดนตำรวจเรียกถ้าเขาถามไปไหนเราก็ต้องพูดว่าไปซื้อของกินหรือว่าไปกดเงินที่ตู้ไปรษณีย์หรือธนาคาร ไปกดเงินหรือว่าไปหาหมอนะคะต้องตอบอย่างนี้นะคะแต่สำคัญถึงจะตอบยังไงก็ช่างบัตรตัวนี้สำคัญนะคะถ้าไม่มีบัตรตัวนี้แล้วจะโดนจับนะคะกับบัตรประชาชนออกนอกเมืองออกนอกบ้านต้องมีบัตรตัวนี้นะคะทางอำเภอออกให้นะคะนะต้องมีเอกสารตัวนี้ออกไปพร้อมกับบัตรประชาชนนะคะแต่ถามว่าตอนใต้ทางใต้ตอนตรงที่แขกอยู่ตอนนี้มันระบาดหนักไหมก็ ยังไม่มีหนักหนาเหมือนทางเหนือนะคะทางภาคเหนือนะคะทางภาคเหนืออย่างมิลานอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาจะปิดแบบว่าปิดเมืองเหมือนกันนะคะปิดเมืองเหมือนกันนะก็คืออยู่แต่ในบ้านกันอะไรกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พี่น้องคนไทยนะคะคือพี่น้องคนไทยทุกคนทั่วโลกนะไม่ว่าในประเทศไทยไม่ว่าทั่วโลกที่อยู่กันทั่วโลกทุกคนก็ต่างเป็นห่วงประเทศอิตาลีกันทั้งนั้นนะคะแต่ณสถานการณ์ตอนนี้นะคะคนที่อยู่ทางเหนืออย่างเงี้ยก็ต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะอาหารการกินเขาก็ต้องซื้อกักตุนกันเอาไว้นะคะคนที่อยู่เมืองอื่นนะคะในประเทศอิตาลีก็ต้องตุนอาหารตุนน้ำตุนอะไรกันเหมือนกันนะคะต้องซื้อกักตุนนะคะแต่เหมือนที่แขกบอกนะไอ้แมสนี่นะไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนะต้องทำกันเองนะคะต้องทำกันเองนะคะไอ้แมสปิดปากปิดจมูกนี่ต้องทำกันเองค่ะไม่มีขายแล้วนะขายก็มีโกงราคากันแพงมากกล่องนึงเป็นหลายพันมากตอนนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้พี่น้องคนไทยต้องเป็นห่วงเป็นใยมากนะคะก็ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปนี้แล้วอะไรแล้วนะ คนที่ห่วงใยกันอะไรกันอย่างนี้นะก็ต้องคอยโทรสอบถามความเป็นอยู่ของเพื่อนฝูงนะคะนะอย่างแขกอยู่ทางใต้แขกก็พยายามโทรสอบถามพวกน้องๆคนไทยที่อยู่ทางภาคเหนือเหมือนกันว่าอาหารการกินเป็นไงอะไรเป็นไงนะคะแต่ทางฝั่งของแขกนี้ทางใต้นี้ก็ยังสะดวกสบายอยู่สะดวกสบายไหมมันก็ไม่ใช่ว่าสะดวกสบายทั้งหมดนะคะตอนนี้ถนนหนทางก็เหมือนกับกลายเหมือนแบบว่า ก็ รถน้อยคนน้อยนะคะยิ่งกลางคืนอย่างนี้ไม่มีรถเลยนะคะเพราะว่าตำรวจเขาจะกวดขันด้วยค่ะนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ออกนอกบ้านนะคะนะถ้าจำเป็นที่จะต้องออกจริงๆก็ต้องพกบัตรนะคะพกบัตรตัวนี้ไปนะเอกสารของทางอำเภอไปไม่งั้นก็จะโดนตำรวจจับนะคะจะโดนจับต้องมีเอกสารตัวนี้แล้วก็บัตรประชาชน2อย่างนะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทั่วโลกนะทั่วโลกพี่น้องคนไทยทั่วโลกและพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่เป็นห่วงเป็นใยคนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลีนะคะถ้าหากว่าใครที่มีญาติพี่น้องอยู่ทางเหนือก็พยายามโทรสอบถามโทรหากันให้กำลังใจกันอะไรกันนะคะก็ตั้งสตินะคะตั้งสติให้ดีนะคะตั้งสติให้ดีก็ขอ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศอิตาลีนะคะประเทศอื่นก็เหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นดีที่สุดนะคะก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีเพราะว่าเรื่อง อะไรทั้งหมดเราก็จะมาพูดใน YouTube ไม่ได้ทั้งหมดนะคะก็ขอให้ทุกคนแบบว่า อยู่แบบมีสตินะคะเราก็รู้ๆอยู่แล้วเนาะตอนนี้มันก็ระบาดหนักไปทั่วโลกทีนี้คนเนี่ยก็มาเพ่งเล็งอยู่ตรงประเทศอิตาลีเพราะว่ายอดมันพุ่งสูงมากอะไรมากแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีมีสุขกันนะคะก็ขอขอบคุณทุกความห่วงใยทุกความเป็นห่วงนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยทุกคนนะคะที่เป็นห่วงคนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลีนะคะเนาะก็อย่างที่แขกบอกถ้าหากว่าใครมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงที่อยู่ทางเหนือหรืออะไรก็พยายามโทรพูดคุยกันนะคะถามเป็นความเป็นอยู่ยังไงอะไรยังไงนะโทรให้กำลังใจนะคะ สุดท้ายนี้แขกก็จะขอจบคลิปเท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะพี่น้องคนไทยที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะนะทุกวันนี้ตอนนี้ถามว่าสบายเลยไหมมันก็ไม่ได้สบายหรอกค่ะแต่มัน ทางใต้นี่มันก็ยังไม่ถึงกับต้องลำบากมากนะคะเหมือนทางภาคเหนือนะคะทางใต้ก็ยังอยู่กันแบบสบายๆอยู่เนาะแต่ว่าไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะเนาะตอนนี้แมสก็หาซื้อไม่ได้ก็ต้องหาซื้อผ้ามาตัดกันเองทำกันเองนะคะเพราะว่าตามร้านค้าไม่มีขายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม กักตุนอาหารกันนะคะกักตุนอาหารกันอะไรกันนะคะก็ขอให้พี่ๆน้องๆคนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลีทุกคนนะคะแล้วก็ทั่วโลกนะคะมีความสุขนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี save ตัวเองให้ดีนะคะเนาะก็คลิปนี้ก็มาพูดบอกเท่านี้แหละนะคะก็ขอขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศอิตาลีนะคะทั่วโลกนะคะทั่วโลกนะคะก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเนาะขอขอบคุณมากๆค่ะนะคะสวัสดีค่ะ